ทานแล้วมันก็ดีอ่ะ
อ่าดีขึ้น
ดีขึ้น
ยังไงบ้าง
ก็มองเห็นชัดกว่าเก่านะ มันก็มัวไม่เยอะอย่างเมื่อก่อนมันมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
เมื่อก่อนต้องใส่แว่นถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยตามผ้ามันผ้ามัวไปเองมันแก่ลงอ่ะ อายุต้องหกสิบห้าแล้ว
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
ป้า
เอ่อกินยาตัวนี้
ตอนแรกเป็นอะไร
กินยาตัวนี้แล้วได้ผลคือตาสว่างไสวขึ้น
อันนี้เนี่ยไม่เนี่ยไม่ อ่า
ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยไม่เนี่ย
คือตาสว่างขึ้นค่ะ ใช้มาก็หลายกล่องแล้ว ก็รู้สึกตาดีขึ้นสว่างขึ้น
เออ
เมื่อก่อนตาจะมัวมองอะไรไม่ค่อยเห็นต้องใช้แว่นตา เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แว่นตาแล้ว
ได้ข่าวป้าเป็นถึงต้อหินเลยใช่ไหม
อะไรนะ
ป้าเป็นถึงต้อหินเลย
เป็นต้อหินค่ะเขาเรียกเป็นต้อหิน เพราะว่าหมอเขาบอกว่าเราเป็นต้อหิน
อ่าครับ
แล้วก็กินยามันก็ไม่หายนะ ก็เลยมาพบยาตัวนี้ ก็เลยกินมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกตามันสว่างดี
อืม ทุกวันนี้ยังยังทานไหมครับป้า
ยังทานอยู่ค่ะ ยังทานอยู่ค่ะ
สุดยอดมากครับป้ายังทานอยู่ไอ้นี่บอกเพื่อเป็นวิทยาทาน
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เอากล่องมา แต่ว่ากล่องอยู่ที่บ้านนี่ป้ามานั่งขายลอตเตอรี่ไงเพราะป้าต้องใช้สายตาตลอด
อ่า อ่า
แต่นี้ถ้าเรามองไม่เห็นก็ไม่เห็นตัวเลข
ยอด ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณป้ามากครับเนี่ย ผลยังไงบ้างดีขึ้นหรือว่ายังไงครับ
สวัสดีค่ะ เออ ก็ได้ซื้อดีคอนแทคมาทานก็รู้สึกว่าดีขึ้นเมื่อก่อนนี่ใจน้ำตามันจะไหลตื่นขึ้นมา มันจะเป็นมัวมัว มันไม่ค่อยสดชื่นไง พอมาทานตัวนี้แล้วก็ดีขึ้น
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีพอโดนแดดก็ไม่ตาก็ไม่มัวไม่อะไรแล้ว
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากทานก็ทานดีคอนแทคก็ซื้อไปทานได้นะคะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา